สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ First Mall อีกครั้งนะคะ วันนี้ First Mall จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ First Mall ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณคลิกเข้ามายังเว็บไซต์ของ First Mall นะคะ คุณจะพบกับหน้าต่างแบบนี้นะคะ จากนั้นให้คุณเลื่อนลงไปตรงคำว่าแอปพลิเคชันค่ะ จากนั้นคลิกแท็บ App Market ค่ะ เมื่อคลิกมายังหน้า App Market แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ พร้อมใช้งานสำหรับคุณแล้วนะคะ มีให้เลือกแบบฟรีดาวน์โหลดนะคะ รวมไปถึงสามารถทดลองใช้งานฟรีได้ 1 เดือนนะคะ อย่างเราจะยกตัวอย่างแอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปพลิเคชัน SotaBox นะคะ แอปพลิเคชันนี้จะเป็นตัวช่วยในการสร้างแดชบอร์ดเว็บไซต์ของคุณให้ดูดีและสวยงามค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ส่วนใครที่เคยดาวน์โหลดแล้วนะคะ สามารถเปิดแอปพลิเคชันไปทำหน้าเดสก์ท็อปอื่นๆได้เลยนะคะส่วนใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมานะคะ หน้าแรกจะพบกับแบบนี้นะคะ ให้คุณเลื่อนมาตรงแถบนี้เลยค่ะ Contact Form ค่ะ ส่วน Contact Form จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ไว้ใช้สำหรับข้อมูลติดต่อสินค้า ทั้งลูกค้ารวมถึงคนที่เข้ามาชมเว็บไซต์ด้วยค่ะ เมื่อคุณพบกับหน้านี้แล้วนะคะ หน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้คุณกรอกข้อมูลลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเว็บไซต์ของอีเมลของคุณนะคะ สามารถกรอกไปได้ค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแท็กนะคะ เป็น adในส่วนของ Contact นะคะ อย่างตรงนี้นะคะคำว่า your name เนี่ยค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่า name นะคะ nickname หรือส่วนอื่นๆนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะ your name your email address นะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะปิดหรือจะเปิดนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของ message นะคะ เลือกได้ค่ะว่าคุณอยากจะใส่ message หรือว่า meta description หรือส่วนอื่นๆ ที่เป็นข้อมูลติดต่อนะคะ ให้ลูกค้ากรอกได้เลยนะคะ ส่วนตรงที่ 3 นะคะจะเป็น Premium Option นะคะ คุณสามารถเลือกเพิ่มกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้นะคะ จากการกดตรงนี้นะคะ add customer file นะคะ หรือว่า add ส่วนอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างหน้าแรกนะคะ จากนั้นกด Save ให้เรียบร้อยค่ะ มายังส่วนที่ 2 บ้างนะคะ ส่วนนี้ก็สำคัญนะคะ ส่วนนี้คุณสามารถเลือก background ได้นะคะ สามารถอัปโหลดได้จากคอมพิวเตอร์ของคุณเองเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้ค่ะ คุณอยากได้สีไหนนะคะ สีฟ้า สีแดง สีเหลือง หรือสีอื่นๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของ send นะคะ ข้อมูลที่ลูกค้ากรอกแล้วก็จะส่งให้กับคุณนะคะ คุณสามารถเลือกแถบสีได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วน contact us นะคะเป็นส่วนที่คุณสามารถเลือกได้ค่ะว่าคุณอยากจะใช้เทคแบบไหนนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ลองทำตามกระบวนการขั้นตอนอย่างที่บอกไปนะคะ จากนั้นนะคะอย่าลืมกด save นะคะหากใครอยากหาว่า contact us อยู่ตรงไหนนะคะ contact us อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกฟอนต์สีได้ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นกด save แล้วอย่าลืมกด Preview นะคะ หากคุณทำเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่าง Preview เว็บไซต์ของคุณให้ชมกันนะคะ รอสักครู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เว็บไซต์ตัวอย่างนะคะที่ First Mall ได้สร้างไว้นะคะ หากใครอยากสร้างเว็บไซต์ให้สวยขึ้นนะคะ ด้วยโปรแกรม SotaBlock ก็สามารถไปสร้างได้นะคะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลย เพียงแค่กดติดตั้งแล้วก็ทำตามกระบวนการขั้นตอนที่เขาเขียนไว้ให้ได้เลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาโหลดแอปพลิเคชันมานะคะจะมีวิธีเขียนไว้ตรงนี้ว่ามันจะขึ้นวิธีเขียนไว้ว่า 1 2 3 4 5 ไปจนถึงกระบวนการจนเสร็จสิ้นจากนั้นกด save ได้เลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจของเว็บไซต์ First Mall ไปลองทำกันได้นะคะ ส่วนใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูคลิปผ่าน YouTube ของ First Mall ได้เลยค่ะ มีหลายคลิปให้คุณไปเลือกสรรแล้วก็เลือกดูได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณค่ะ